สวัสดีช่วงใกล้จะเที่ยงนะคะ หลังบ้านอยากให้เบิ่งต้นขึ้นฉ่ายเฉยๆค่ะ งามๆ <laughs> แดดคักจ้าพี่ๆ ป้าหลังบ้านจะพาไปเบิ่งสระน้ำพ่อใหญ่ค่ะ บ่ได้อัปเดตให้พี่ๆเบิ่งโดนแฮง แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็คงจะลงไปอยู่หรอกนะคะ อันนี้มะเขียวสามรสนะพี่ๆนะ ร่วงอีกแล้วค่ะเนี่ย บ่เฮ็ดหยังอะ จอบแต่ที่โลน อากาศร้อนบ่จ้ะพี่ๆ ใหญ่แล้วก็ร่วง อันนี้เขียวใหญ่ อุ้ย หน่วยบักใหญ่กะร่วงคือกันจ้ะ เดี๋ยวหลังบ้านจะเก็บไปนะคะ ดอกหยังบ่รู้จ้า แต่ว่าตัวจักจั่นชอบอยู่นะคะ ต้นเนี่ย เคยเห็นเยอะแยะตามปั๊มน้ำมัน บ่รู้จักชื่อจ้า อุ้ย แวะเบิ่งมหาชนกค่ะ มหาชนกมีอยู่สองลูก <laughs> เบิ่งหมากมะละกอนะคะ เบิ่งสวนครัวจ้า แมงลัก มะระอึนะคะ ตัวนี้เริ่มติดลูก มีหลายหน่วยแล้วจ้ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้มีหน่วยแล้วนะพี่ๆ มะระอึหลังบ้าน ปลูกไว้ ซื้อหน่วยมากินนะคะ แล้วก็เลยเอาในมาจิ้มทิ้งไว้นะคะ ค่ะ ไปจับคุณค่ะ พ่อใหญ่ก็จะไว้ๆอยู่ตรงนู้นพี่ๆ สงสัยสิเก็บงานแล้วมั้งคะ แดดบ่พี่น้อง พู้นเด้ ผู้ใดมาเห่าเห่า เก่งแท้เห่าพร้อม ตอนนี้ก็จะฮ่มแหน่จักหน่อยจ้า โอ้ย พระเอกของงานนี่เอง เห่าเฮ็ดหยังเนาะนี่ ผู้ดื้อๆนี่ตัวนี่ เห่าทำไมก่อน เห่าทำไมก่อน หนูมาเฝ้าป๊าป๊าเหรอ ป่ะไปเบิ่งกันค่ะ ไปเบิ่งงาน โครงการโปรเจกต์แสนล้าน
โอ้ย แดดร้อนดิ ปูนแห้งไวมากเลย
<laughs>
ทำไม่ได้เลย
ตอนนี้อ่าง อ๋อ พ่อใหญ่เทศขอบนะคะ
อยู่ในร่ม
บ่ทันแล้ว แต่ว่าปูนแห้งก็เลยล้าง อันนี้ นี่บ่ขอบเรา
สวยไหม กริบเลยเนาะ
อะไรกริบ
นั่นเนียนกริบเลยเห็นไหม ของใหม่เนี่ย ของใหม่ ดูของใหม่ อันนี้ของมือแรก มือสอง
ถ้าหลังบ้านจะบอกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะโกรธหรือเปล่า
ไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธ
เราไม่ได้ไปรับจ้างใคร เขาบอกว่าสวยเรา
หัวกัน
รับจ้างเขา
หัวกันพี่ๆ บางที่มันก็สวยอยู่พ่อใหญ่ บางที่มันก็ไม่สวยอ่ะ เนี่ย นี่คือความจริงนะ พูดแบบไม่อวย เออ บางที่ก็กริบอยู่ เห็นไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาชีพไปเป็นกรรมกรไปทำงานให้เขา แย่
จริงๆอะ ถ้าพ่อใหญ่เอาดีมั้ง แต่วัยรุ่นอาจจะรุ่งไปแล้วก็ได้ได้ป่านนี้ ไปเสียเวลากับทำทนายทำไมไม่รู้ อันนี้ โอ้ จะสิแล้วแล้วนี่ค่ะ นี่ เหลือนี่ มาเลาะปอแปะนี่ ตามจุดนี่ อากาศมันร้อนนะคะ เห็นไหมพ่อใหญ่ แห้งแล้วเหรอ อุ้ย กำลังจะแห้ง มา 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 ค่ะ ไปเบิ่งฝั่งน้ำปังปังนะคะ ปังปัง ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง คลองต่อมาจากสระนะคะ ตรงนี้น่าจะลอกลงให้มันลึกลง อีหยังประมาณนี้หรือเปล่า บ่แน่ใจนะคะ น่าสิแม่นละค่ะ อันนี้ก็จะทำเป็นคลองแล่นเล่น ทำไมเผาต้นกล้วยคะ เผาต้นกล้วยทำไม ไปเบิ่งทางนั้นกัน มื้อนั้นหลังบ้านเห็นพ่อใหญ่เฮ็ดไว้อยู่ประมาณสักนิดหน่อยแล้วนะคะ เป็นจั่งใดทางนี้ เทคาน จริงๆ หลังบ้านบ่ค่อยย่างมาเลยนะคะ เพราะว่ามันร้อน <laughs> แต่พ่อใหญ่ลุยอยู่ผู้เดียว ยามค่ำหลังบ้านก็กลับไปเบิ่งสวนอินทผลัมฝั่งทางนั้น สบายไหมลูก นี่ สบายไหมหนุ่มๆ สาวๆ เต้าหู้ปลาโกนอนอยู่ในห้องพัดลมนะคะ กระเป๋ากับแม่กะปิ แล้วก็กระปุกตามพ่อมา นี่จ้ะ กะหลังจากที่เฮ็ดทับหลังแล้วเรียบร้อย ก็น่าจะเป็นทำความสะอาดอีกรอบแล้วก็ทาสีแล้วนะคะ ขั้นตอนนั้น มันแห้งแล้วไง ตะกี้เอามือไปจิ้มดูมันแห้งแล้วไง นี่ค่ะ หลังบ้านมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยได้มาเลยพี่ๆ หลังบ้านก็เป็นคนดูแลสวนบ้างนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็อยากเฮ็ดงานส่วนนี้ให้มันแล้ว ย่างมาอีกรอบหนึ่ง เขาใช้อันนี้เหรอ ปาด เขาไม่ใช้เกรียงเล็กเหรอ ใช้นี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้หรอก อย่างนี้มันจะเก็บไป พอดีลูก
อย่าทำเรียบมาก เดี๋ยวมันไม่จิ้มตูดคนนั่ง เอาไว้ให้จิ้มตูดคนนั่งมั่ง
มันแห้ง มันแห้งแล้ว
เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะนี่
เกือบเที่ยงแล้วบ่นี่
11 นาฬิกาแล้วนี่
โอ้ย ไม่น่าล่ะ
ก็เลยกามไว้นะคะ มันแห้งเร็วนะคะ พี่ๆ นี่แหละจ้ะ หลังบ้านมาอัปเดตสระว่ายน้ำให้พ่อใหญ่ให้เบิ่งนะคะ แล้วจากขั้นตอนนี้ <laughs> อีกเป็นชั่วโมงพุ้นบ่จักนี่ซ้ำพ่อใหญ่สิแล้ว เพิ่นเทไว้จนฮอดพุ้นเลย เทไว้จนเสร็จนะคะ อันนี้ต้องตามปาดแล้วก็ตามเก็บความเนียน
2 ชั่วโมงนี่แหละ
นะคะ แล้วเราก็จะขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นขั้นตอนทำความสะอาดแล้วก็ทาสีจ้า ไว้หลังบ้านจะมาอัปเดตให้พี่ๆ เบิ่งใหม่อีกนะคะ สู้ๆ นะช่างผู้ชำนาญงานซะที่ไหน มาให้กำลังใจนิดนึงจ้า